ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ยู เอฟ Green
ดิฉันภัทราภากีติกรอาจ
ดิฉันพัทรวดีพรชัยทิพรัตน์ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์กันนะคะ
โรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับมาตรฐานระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และก็ยังเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน Energy Mile ปี สองพันสิบสอง อีกด้วยค่ะ
และก็ยังมีโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอีกมากมายด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ヤリビタビリンタバリタンリンランデンランドワバリタタバリバリバリビリビリビリステンデンランドヤバリンナンテンナンデアロマラバルブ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 デイエブバリタリンナンデンランドタタタタタタドゥドゥデヤブ。
เรายังได้จัดให้มีการแยกขยะตามประเภทต่างๆ ดังนี้ ถุงสีดำไว้ทิ้งเศษกระดาษและถุงพลาสติก ถุงสีเขียวไว้ทิ้งเศษผักผลไม้และเศษอาหาร ส่วนถังสีน้ำเงินไว้ทิ้งเศษน้ำและน้ำแข็งที่ยังรับประทานไม่หมดค่ะ นี่คือการรับบริจาคกล่องนม เพื่อที่จะนำไปรีไซเคิลทำเป็นขาเทียมค่ะ
เมื่อใช้น้ำเสร็จแล้ว พวกเราก็ควรปิดน้ำให้สนิทด้วยนะคะ โรงเรียนของเรายังมีการรณรงค์ให้ปิดไฟตอนพักกลางวันด้วยนะคะ ออกจากห้องอย่าลืมปิดประตูให้สนิทด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เพียงแค่นี้พวกเราก็สามารถช่วยกันประหยัดพลังงานกันได้แล้ว
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ
และวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ビリビリビリステンデンランドヤバリンナンテンナンデアロマラバルブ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 デイエブバリタリンナンデンランドタタタタタタドゥドゥデヤブ。